เขาไม่ทราบเลยลูกนั่น ว่า จิตอรหันต์เป็นยังไง จิตของพระอนาคาเป็นยังไง จิตของพระสกิทาคาเป็นยังไง จิตของพระโสดาบันเป็นยังไง เราต้องเข้าใจด้วยนะ ที่ว่าที่ลูกถามนี่นายไพลินศรีมานี่คือทางโลกุตระนะลูกนะ ถ้าว่าเป็นของง่าย รับรองได้เลยว่า มนุษย์ แทบจะไม่มี เดี๋ยวนี้มีแต่อปีทั้งนั้น มีแต่โสดาอปี โสดาบันของพุทธเจ้าไม่ได้เกิด เราก็ไปปฏิบัติธรรมก็เป็นโสดาแล้ว อันนี้ก็เป็นโสดาแล้ว โอ้เต็มโลกเต็มสงสาร โลกุตระนะลูกจะไม่มีคำนี้ออกมา สมัยนั้น ที่ดังที่หลวงปู่ฟังเมื่อกี้ขณะนี้ข้าพเจ้าเป็นพระอรหันต์แล้ว ขณะนี้ภพชาติของข้าพเจ้าสิ้นแล้ว การเกิดอีก เป็นไม่มี เสียงกระทืนเลื่อนลั่นในสามแดนโลกธาตุดูที่เปล่งวาจา หลวงปู่ผ่านมาก่อนนะลูกหลวงปู่บ้ามาก่อนนะ พูดให้ลูกหลานฟังเลย บ้าตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่น ก่อนที่จะหายบ้าได้ มันต้องแลกกันด้วยชีวิต ชีวิตแลกไปเลย พอฟื้นขึ้นมารู้เลยอ๋อมันเป็นอย่างนี้ ธรรมะอยู่ฟากตายนะลูกนะ พระพุทธเจ้าเรานี่สลบสลายสามหนปางตายนับไม่ถ้วน ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณ ขณะสงสารก็เช่นเดียวกัน มันง่ายเหรอลูก พ่อก็จะถามเลยนะ ถ้าใครยังไม่เคยสลบสลาย บอกว่าถึงที่สุดแห่งธรรมแล้วนี่ หลวงพ่อพูดให้ฟังตรงลูกนะ ไปพูดให้ไอ้พวกอื่นมันฟังเถอะ อย่ามาพูดกับหลวงปู่ เห็นไหมล่ะที่พ่อเคยเล่าให้ฟัง ปีพ.ศ. 2549 ถ้าลูกที่ชื่อว่าไพลินศรีมาศฟังเทศพ่อตลอดนี่ลูกจะทราบ มีพระรูปหนึ่ง เป็นศิษย์สาย ไอ้ครูบาอาจารย์เขาเป็นศิษย์พ่อแม่ครูอาจารย์สายป่าผู้เด่นดัง ให้คะแนนลูกศิษย์ลูกหาคนนี้ว่า เข้าสู่กระแสธรรม เบื้องต้น แห่งโสดาบันเกิด ไปวัดไหนก็ไปประกาศผมเป็นโสดาบันเดียวนะ เห็นไหมล่ะ ครูบาอาจารย์ให้คะแนนผมแล้ว เขาเรียกว่าอะไรล่ะ บ้าทั้งลูกศิษย์ บ้าทั้งอาจารย์ หลวงปู่กล้าพูดนะ ใครจะค้านก็ค้านนะบ้าทั้งลูกศิษย์บ้าทั้งอาจารย์ ของเขาเบื่อที่ แกก็เลยไปถึงถ้ำเง่าแม่เสลียง แต่ก็อยู่นั่น แต่ท่านไม่ได้อยู่ตรงนั้น หลวงปู่ไปจะหลวงปู่เหลืออีกอยู่วันหนึ่ง เป็นวัน ปวารณาเป็นวัน อธิษฐานจำพรรษา พระรูปนี้ท่านก็เลยมากราบเรา นี่ท่านถามนี่ คำถามท่านนี่ท่านไม่ได้มาถามเรานะ นึกว่าจะมาถามเรา มาสอนเรานี่อาจารย์รู้หรือเปล่าว่าเดี๋ยวนี้ผมเป็นโสดาบันแล้วอาจารย์ผมชื่อนี้ชื่อนี้ ผมไปวัดไหน ตรงไหนนี่ ก็มี ผมก็จะบอกว่าผมเป็นระดับนี้อาจารย์ผมให้คะแนนแล้ว และให้ผมนี่เป็นผู้คุมแม่ชีทั้งหลาย เห็นไหมล่ะเรื่องมันเราก็ฟังก็ไล่ไปไล่ไปไล่ บทบาทที่หลวงปู่จะถาม ผมฟังท่านนะ ผมเคารพธรรม เพราะผมเชื่อ พ่อแม่ครูอาจารย์ว่าแม้เด็กเกิดวันนี้พูดธรรมะได้ เราก็ยินดีฟังพนมมือฟังด้วยความเคารพ เห็นไหมล่ะ เราก็เลยตุ๊บปั๊บของเรา ผมถามหน่อยว่า เมื่อจิตมันพลิกสัญญาจากโลกิยะเข้าสู่โลกุตระ จิตของท่านเป็นแบบไหน จิตของท่านเป็นแบบไหน จิตของท่านในเวลาที่ปฏิบัติไปมันพลิกสัญญาจากโลกิยะเข้าสู่โลกุตระมันพลิกแบบไหนไหนเล่าสู่ผมฟังหน่อยที่ผมไม่ทราบ เห็นไหมท่านพูดอย่างนี้เอ้า ก็ท่านไม่ทราบแล้วใครจะทราบสันติติโกในการรู้เองเห็นเองเมเตพระเจ้าพระองค์ก็ตรัสแล้วว่าเราตถาคตเป็นผู้บอกทางเท่านั้น นอกนั้นเธอก็ทำเอง นั่นน่ะ ในหลักคำสอนของพระเจ้าก็เป็นโมฆะที่ ผมก็จะให้คะแนนท่านเหมือนกัน เราเลยว่าอย่างนี้ ผมให้คะแนนท่านว่าท่านอาจจะไม่พ้นพรรษานี้ก็ได้ จิตท่านจะเสื่อม เพราะเหตุว่าท่านนั้น หลงในสิ่งนี้คือคำบอกเล่าของครูบาอาจารย์ นั่นแหละท่านปฏิบัติแบบความหลง ท่านไม่ปฏิบัติเพื่อทำลายความหลง นี่มหาเหตุตัวนี้แหละ ผม บอกให้ท่านตรงๆเลยนะว่า ท่านน่ะ จะไม่ถึงพรรษา เอาท่านประมาทผมเหรอผมไม่ประมาทเราไปว่างั้น แต่ถ้ามีอะไรก็ กลับมานะ ไม่ฟังธรรมเรานะ กลับไปเลยกลับไป ที่ถ้ำลอด ที่แม่ฮ่องสอนบางมาผ้า ตัวนี้บางกามาบางมาผ้า ตัวนั้นบางมาผ้า ตัวนี้บางกามาที่ลงทางด้านนี้ พอไปปุ๊บ แกมาเล่าให้ฟัง ออกพรรษาเป็นวันภาวนาออกพรรษาเลยนะหลวงปู่อยู่ในทางจงกรมตลอดนะสมัยก่อนนะฉันเสร็จเข้าทางจงกรมปั๊บ ไม่ได้ออกทางจากทางจงกรมนะ ปีพ.ศ. 2549ฟังนะลูกนะผู้ที่ชื่อว่าไพลินศรีมาศเนี่ย แกวิ่งกระหืดกระหอบขึ้นไป คานเข้าไปกอดขาหลวงปู่ขณะที่อยู่ในทางจงกรม ร้องไห้ เล่าให้ฟังว่า พอกลับไปไม่กี่วันจิตเสื่อม เสื่อมเพราะอะไรเราเลยถาม เสื่อมเพราะว่าเห็นภาพดารากอดหอมแก้มกันในหนังสือพิมพ์ ใน อันนั้นน่ะ ในปฏิทิน อยู่ไม่ได้เลยว่า กระวนกระวายคิดจะแหกพรรษา ทน เกือบจะไม่ไหวกินข้าวก็กินไม่ได้ ท่านผอมโซเลยนะมากอดเท้าเราตัวสั่นงันงก ผมเชื่อแล้วผมกราบอาจารย์เป็นครูเป็นบาสอนผมหน่อยผมจะตายแล้วผมจะสึก เห็นไหมแล้วก็ลูบหัวท่าน ด้วยความเมตตากัน ฟังฟังฟังผมจะพูดให้ฟัง ก็เลยออกจากทางจงกรมไปนั่งท่านก็กอดขาเราแน่น ออกไปก่อน ตั้งใจฟังด้วยความเคารพ อย่าไปลุกแง่ที่ไหนว่าเป็นโสดาบัน มีโสดันนี่ มันจะดันเข้ารูเขานั่นรู้หรือเปล่าเราว่างั้นนะ ฟังในตอนนี้ ซัดตื่นนั้น3 ชั่วโมงเต็ม ค่อยคลายออกหน้าที่ดำๆค่อยคลายออกคลายออกคลายออก โอ้ยผมผิดทั้งหมด ผมไปดีใจ กับ คำครูบาอาจารย์บอก นั้นเลเธอละสักกายทิฏฐิไม่ได้ ยังไม่ดีใจเสียใจอยู่เราเลยว่างั้นยังเป็นตัวเป็นตนอยู่นั่น เห็นไหมล่ะ ที่ผมถามท่านนั้นตั้งแต่ที่ท่านมากราบนั่นผมถามว่าเวลาจิตมันพลิกสัญญานั่นน่ะมันพลิกสัญญายังไงจากโลกียะเข้าสู่โลกุตระมันต้องเห็นการเคลื่อนของจิต ที่มันเล่าร้อนกระเสือกกระสนดิ้นรนอยู่นั้นมันดับลงยังไงมันพลิกยังไง ที่เข้าสู่โลกุตระแบบชุ่มเย็น และไม่มีเสียงออกมาว่าข้าพเจ้าโสดาถึงโสดาสกิทาคาอนาคาหรืออรหันต์จะไม่มี จะรู้แต่ว่ามันละได้แล้วตัวนี้ นี่ มันจะมีญาณอย่างทราบอย่างรู้ของมันที่เป็นอุเบกขาจิตกับสติตัวนั้นจะรู้ว่ามันละมันวางอย่างนี้รู้ว่าข้ามแล้วซึ่งโลกิยะเข้าสู่โลกุตตระหากเป็นสมมุติ ขอให้ลูกหลานที่ชื่อว่าไพลินศรีมาเข้าใจนะ